เงินรางวัล MVP นะครับของผู้ชายราคาจะได้เงินรางวัลมูลค่า 9,000 บาท MVP ผู้หญิงจะได้เท่ากันเลยนะครับ
ดิมทำอะไร เปลี่ยนสเก็ตเหรอ
เย้ระวังนะครับวันเดอร์
เจกับพี่ชัยนะมา
นี่ตัวแทนตัวเดือดเลยนะครับของวันนี้
แต่วันนี้ก็มากันหลากหลาย
เตรียมตัวเลยนะครับ We have judges around the park to give out the money.
โอ้ double set นี่เป็นแบบ double make ทางผ่าน เล่นกันชิลเกิน โอ้โห
ตรง mini hubba ในโซน indoor นะครับรับรองครับกรรมการจะเห็นทุกท่าที่คุณเล่น Kickflip front board ครับผม ได้เลยกรรมการพร้อมไหมครับ กรรมการพร้อม Alright, we're gonna start now. Let's go. You guys have about 30 minutes. พี่ชัยเปิด front feeble ไปแล้วนะครับพี่ชัย
ใช่ครับใช่ครับ พี่เก่งมาครับ
360 flip
พี่โบมาพี่โบมาครับ
อรพันธ์
และเจ๊หอมเจ๊หอมมาครับ 40 บาท ครับเจ๊บ
Alright, come back and get some cash.
พี่ต้นว่าไง
Nollie 360. อรพันธ์มาแล้วครับ อันนี้ก็บอกเลยครับ แจกแจกหมด
แจกไปเรื่อยครับ
แจกเรื่อยๆ
Nollie ไฟโอนะครับ Nollie ไฟโอ
พี่เบสเก็บทีละท่าครับ ไล่ไปเลยครับทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
Nollie flip แล้ว เหลโชฟครับเหลโชฟเหลโชฟครับ
โตโต้ ollie เลโช
รับไปเลยเหลโชฟ ผมดูแต่ตัวนี้นะครับตัว ติดกันโอ้โหขย้ำ ต้นเอาวัดจำไปก่อนบ้าง20จับให้ลงนะ
อยากแจกอยากแจก
เฮ้ยต้นมัดจำแล้วมัดจำ
จัด นี้
โอ้แจกหมดไม่สนลูกใคร โอ้เร็วเร็วคนแรกโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปลงแผ่นเพื่อนไม่ได้นะไม่ได้ เอาตังค์ไปของเกมเปล่า
มีหามาหาเล่นมาเลยครับไปหา
ทิ้งไปโอ้ โคตรทัวร์ไฟโอ โอโลมาโอโล โอ้
We got any prizes?
ชอบของหนัก แบบนี้ไงรับเด้ขอรับเด้
We got number one.
ตรงนี้เล่น ทำไม เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีโอ้
เด็ก
วัยรุ่น
สนุกครับผมไม่คิวการแข่งขันใดๆ
Enjoy ดิโอ้ย
ดู ครับผมพี่ต้น
แอนโอ
เจนบอกครับผมโหดมาก พี่ต้นมายังไงวันทรี
ซ่อมแผ่นหน้างานครับ เพราะหาไม่เตรียมแผ่นมา
ทุกคนช่วยกันตบมือเป็นกำลังใจให้น้องนะ ผม
แผ่นได้ไงวะ
ในรอบต่อไปจะเป็น best trick ของรุ่นผู้ชายนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลังให้ทุกคนซ้อมกันอยู่ ซิมร้องเพลงอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่เล่นเลยอ่ะ
ผมเล่นแล้ว ผมได้ตังค์มาตั้ง200
เอ้ย
Nollie heelflip noseslideครับ โอ้โห 50 คือเอาเกือบพี่เก่ง fakie tail 50 Jasper back nose grind shove it down โยโร่บอกแล้วสายโหด Nollie kickflip crook ครับ นี่ first try เลยนะพี่จอนนะครับ ไม่ต้องจับดู flip back nose ผม kickflip back 50 50 โอ้พี่เก่งจักรีนครับไปกี้ จักรีน ของใหม่ของใหม่เอาแล้วพี่กี่ ทีซิตี้ฟิไฟ ระดับมืออาชีพทีซิตี้ฟินรถ นี่ 3 more minutes เลยครับตอนนี้ มานั่งตรง big section ได้ ฟีฟ่าได้อยู่นะครับ แล้ววันนี้ที่ซีแมนโนทูเดียว สายเพลง พอสโก้ครับผม เฮ้ย เห็นไหมใจด้วยนะเนี่ย เทคเดียวอ่ะ ตายากๆเลยเพราะเราต้องการท่าที่ยากของคนนี้เปิดมาท่าเป็นตอนแรกเลยนะครับคุณเบล Who gets more minutes on this one and we're gonna move to the อาจจะเจ็บตัวไม่รู้ตัว Back blind 15 Jasper ครับผม มาเชียร์กันใกล้ๆได้เลยนะครับหรือว่าจะอยู่ชั้นสองก็ได้ Please เอกกี้โอ้ ที่สวิตช์ครับเบกกี้ ต้นเบกกี้สวิตช์ ว้าว ไปแล้ว ถือว่ามีแผ่นให้ยืมไหม ฟอนต์ มาบอกว่าเก่งวัน
ตอนนี้ best trick ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็เดือดอยู่ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ทุกคนชิลๆแล้วนะครับผม
เราจะมาเริ่มที่ของนะครับผมคนที่ชนะ Best Trick ของคือชัยครับผม ยินดีด้วยครับชัย Best Trick Men นะครับตีธนกิจครับผม เดี๋ยวชัยอยู่นะเดี๋ยวรวมครับขอเชิญโค้ชครับผมโค้ช ยินดีด้วยครับโค้ช รางวัลนี้รางวัล MVP รางวัลละ 9,000 บาทนะครับ คือกรรมการจะตัดสินจาก performance ของทั้งวันเลยครับตั้งแต่ Trick Contest MVP ผู้หญิงนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องมินิครับผม น้องมินิอายุเท่าไหร่นะพี่ลืม9 ขวบนะครับทุกคนดูน้องด้วยนะ9 ขวบ สุดยอดใช่นะครับขอแสดงความยินดีกับ MVP ผู้ชาย ใช่ครับผม มาครับ เชิญเลยครับ เย้ ครับผม One more one two three. ขอบคุณคุณแม่ มีกล้องนี้ด้วย